นะครับเราเปิดตัวแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Easy Calculation นะครับ ชื่อว่า Easy Calculation ครับนะฮะตัว Easy Calculation ตัวนี้ครับ พอเปิดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมาเลือกตัว Retirement 401K Calculator นะครับ แล้วก็เลือกตัวที่ 2 นะครับ ผมขออนุญาตกด Reset เพื่อจะอธิบายให้แต่ละคนได้ฟังในแต่ละช่องนะครับ ว่ามันมีความหมายอย่างไรนะครับ Currently Save ช่องนี้หมายความว่าปัจจุบันกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเราเนี่ยทั้งส่วนของเราและส่วนของนายจ้างมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งทุกๆคนในแต่ละประเภทกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของแต่ละเจ้าเนี่ยมันสามารถเข้าไปดูได้นะครับ สมมติคนนี้ครับอายุ 30 เขามีกองทุนตรงนี้อยู่แล้ว 300,000 บาท รวมกันนะครับคร่าวๆ Monthly Salary คือเงินเดือนของน้องคนนี้ครับ สมมติอายุ 30 เนี่ยเงินเดือน 55,000ละนะครับผมก็เขียนพิมพ์เข้าไปครับ 55,000นะครับ Annual salary raise ก็คือว่าเงินเดือนขึ้นนะครับในแต่ละปีเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ สมมุติเราก็ขึ้นเป็น 6%แล้วกันครับ อยู่เอกชนค่อนข้างเยอะนะครับ compounding ตรงนี้เราให้เป็นรายปีแล้วกันนะครับ contribution คือเงินเดือนเรา 55,000เนี่ยเราหักเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่าไหร่ สมมติน้องคนนี้หักไป 5%นะครับ employer match คือนายจ้างสมทบกี่เปอร์เซ็นต์ ให้เป็น 6%นะครับ เงิน return rate เนี่ยเราอาจจะต้องไปศึกษาว่ากองทุนที่เราเลือกเนี่ยเราเสี่ยงแค่ไหน ถ้ามัน pay safe ไม่เสี่ยงมาก ถ้าเป็น fixed income หรือพวกตราสารหนี้เนี่ย return rate ก็ประมาณ 3-4%แต่ถ้าในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเรามีหุ้นด้วยแล้วเป็นหุ้นที่ดีนะครับ เราก็อาจจะเฉลี่ยเฉลี่ยงั้นผมขออนุญาตเขียนเป็น 5%ไว้ก่อนละกันนะครับ year until retire น้องคนนี้อายุ 30 แสดงว่าถ้าเราเกษียณ 60 year until retire เนี่ยน่าจะประมาณ 30 ปีนะครับ ก็พิมพ์ไปฮะ ตัวเลขที่ได้ตรงนี้ทั้งหมดครับ จะสังเกตเห็นว่า amount of retirement จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ในตอนนี้ที่เราอายุ 30 เหลือเวลาอีก 30 ปีเนี่ย เราจะเกษียณอายุด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยประมาณ 11 ล้าน ซึ่งเกิดจากเงินเราเนี่ย 2 ล้าน เงินนายจ้าง 3 ล้านนะครับ แล้วก็ investment gain คือประมาณ 5 ล้าน ซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย ถ้าบริษัทที่มีเนี่ย แล้วลงทุนค่อนข้างดี เราเลือกกองทุนสัดส่วนที่ดีเนี่ย ก็จะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ว่าจากปัจจุบันเรามีอยู่ 300,000 ถ้าเราทำงานไปอีก 30 ปี เราจะมีอีกประมาณ 11 ล้านเลยทีเดียวสำหรับกองทุนนี้ แต่มันก็มี assumption เยอะครับ เรามีการย้ายงานหรือเปล่า ตัวเลขนี้มันคือกะประมาณคร่าวๆนะครับ หรือว่าท่านอาจจะลองไปเช็คดูกับพวกgenerative AI ChatGPT อะไรอย่างเงี้ย ลองดูก็ได้ครับว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันไหม แต่ผมว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะมันก็น่าจะใช้อัลกอริทึมคล้ายเคียงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ